เห็นไหมคะ เนื้อไอศครีมของเราก็จะไม่ติดก้นหม้อเลย แค่เราใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดแค่นี้ค่ะ
Wow.
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เรามาทำไอติมกะทิสดกันนะคะ นี้ น้ำตาลค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ เกลือค่ะ จะนำส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงในหม้อกันนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันก่อนนะคะ เปิดแก๊สค่ะ ตอนนี้เนื้อไอศครีมของเราก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไอศครีมของเราใส่ในที่กันเลยค่ะ เพื่อจะไปแช่ในช่องฟรีซ นี่ค่ะ จะไม่ติดหม้อเลย นี่คือไอศครีมกำลังจะแช่ในช่องฟรีซ ไอติมกะทิสดของเรานะคะ เราก็จะตั้งไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ เดี๋ยวใครอยากรู้ว่าไอศครีมของเราจะออกมาเป็นยังไงรสชาติอย่างไรนะคะ เดี๋ยวรอรับชมตอนต่อไปค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเมนูดีๆ ที่ก็สามารถแนะนำได้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ